สวัสดีครับ วันนี้เรามากับพบกับเกมเดิมนะครับผมกับ Dinosaur Zoo Tycoon กันอีกแล้วนะครับผม เมื่อวานเราสร้างเจ้าไทรเซราทอปนะครับผมยังสามารถส่งชื่อมาได้อยู่นะครับผม วันนี้เราจะมา สร้างกันต่อเจ้า สวนไดโนเสาร์ของเรานะฮะ อะไรเอ่ยมา Main Building อาคารหลักนะครับผม Torch นะโคมไฟ โดม โอเคหลังคาพันห้า อันนี้อะไรเอ่ย มันจะเป็นกรงอะไรสักอย่างนะ หญ้าครับต้นไม้ ก็ต้นไม้ อ๋อเป็นส่วนที่จัด นิทรรศการอะไรสักอย่างแฮะ <gasps> อ๋อเป็นตัวบินโอเค ไม่มีตังค์นะเอ้ยเออต้องใช้ Roblox ซื้อนะ โอเคแล้วเรา ข้ามมันไปก่อนเรามาสร้างส่วนอื่นกันก่อนดีกว่า ซื้อ อ่าเป็นรูปปั้นนะของเขาเรียกว่าไงไอตัวบินบินเนี่ยไม่รู้ชื่ออะไร ถังขยะ ต้นไม้ นี่เป็นโอ้เป็นไอคอยาวนั่นเอง มาสร้างกันดีกว่าบอนไฟ log hut โอเคนี่เป็น ผิงไฟที่ผิงไฟ โอเคไปดูซิวันนี้เรามีอะไรสร้างอีกอะไรเลยขยะโอ้เก็บขยะได้ตังค์ด้วย เออ เก็บเออเก็บเออ นี่ เรียบร้อยต้นไม้มา อันนี้คือ รั้วของอะไรเนี่ยบาชิโอซอรัส ไม่รู้ตัวอะไรเดี๋ยวมาดูกัน เห็ดครับผม ซากต้นไม้ อันนี้อะไรเอ่ยขอนไม้ ต้นไม้มา เฮ้ยเงินไม่พอ โอเคเงินมาแล้ว ต้น ไผ่ต้นต้นอะไรต้นต้นสนปะ น้ำตก อันนี้คือ เนสลัง ดูซิเท่าไหร่สามพันโอเค เรายังมีพันสอง เรามา เก็บตังค์จาก พวกนี้กันก่อน ผมไปเห็นมาเมื่อวานที่เราไปดูเฮ้ยหิวแล้ว ก็คือนี่ ไหนละ ไม่ใช่นี่ ไฮริงเนี่ย นี่ ผมสนใจก็คือตัว นี่เลย คนให้อาหารไดโนเสาร์ กับคนเก็บอึของมัน มาคนให้อาหารมาครับผม สองร้อยห้าสิบ Robux โอเค แล้วก็ อันนี้เป็นคนเก็บขยะ อีกหนึ่งอีกสองร้อย เรียบร้อย แล้วก็อันนี้เป็นทัวร์ไกด์ก็คือซื้อไกด์เอง เอาซื้อไม่ได้ ไม่มาแฮะ โอเคไหน อ่ะ คนให้อาหารเราอยู่ไหนเอ่ย น่าอยู่สักที่แหละ เรามานี่ฮะ เราสร้างนี้กันก่อน ไหนเอ่ยไดโนเสาร์ นี่ไง บราชิโอซอรัส ดูสิ หน้าตาเป็นยังไง ไม่ไม่ไม่ โอ้โห กล่องโคตรใหญ่ โอ้โห คอยาว ไอ้คอยาวผม ตั้งชื่อก่อนเดี๋ยวใน rename rename ได้ด้วย คุณตั้งตั้งชื่ออะไรดี ตั้งชื่อว่าอ่า อ่าเป็น ยีราฟ จีราฟ ถูกไหมเนี่ย สักชื่อแหละ โอเค ตัวนี้อยู่เดียวน่าจะเหงานะ เรา หาเพื่อนให้มันดิสักตัวไป โอ้ตอนนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะ ต้นไม้มา นี่ไงพนักงาน นี่ เป็นไงบ้างคุณพนักงาน เอาพนักงานหาย พนักงานวาร์ปได้ เนี่ยเราจะมาปลดล็อกอันนี้กันเว้ย Splash Zone ซึ่ง เป็นเขาเรียกไง โซนไดโนเสาร์อยู่ในน้ำ น่าจะยังไม่มานะ เราเล่นไปก่อน โอเค ซื้อพุ่มไม้ เก้าอี้ ต้น ต้นปาล์มอะ อันนี้คือกรง ไดเมนโทดอน คือตัวอะไร ไดเมนโทดอน info board มา ก็คือ info board เนี่ย เราสามารถเข้าไปอ่านได้ด้วยนะ ใช่ไหม ไดเมนโทดอน นี่เป็นไดโนเสาร์เพศผู้นะ จะโตกว่าเพศเมีย อะไรประมาณนี้ ขนาดอยู่ที่ สิบเอ็ด ฟุต เป็นไดโนเสาร์กินพืช โอเค ทำกรงให้มันเนียนดีกว่า หญ้าครับผม เห็ด ทรายครับผม หิน เฮ้ย อันนี้อะไร ร้านไอติม ว้าว ร้านไอติม ซื้อต้นไม้มาครับ โอเค ต้นไม้ โอเค ปลดล็อกแล้ว ซื้อ เอ่อ ต้นปาล์ม ถ้ำเหรอ หมื่นสอง โอ้โห มีโคมไฟให้ด้วย เรียบร้อย โอ้ อันนี้ต้องใช้ Robux อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเค จริงด้วย ร้อยห้าสิบ เพื่อซื้อ ซื้อคนยักษ์อะนะ ร้อยห้าสิบ ตอนนี้เรายัง เรารู้สึกว่าเราวันนี้เราใช้เงินไปเยอะแล้ว เรามาเก็บไว้ก่อนแล้วกัน ต้นไม้ครับผม Dining Hut เหมือนจะเป็นที่ทานข้าวปะ ทิกิ ทิกิทอสก็คือโคมไฟนั่นเอง อันนี้คือเก้าอี้ มีอะไรซื้ออีก จุดแสดง อ่า อ๋อ นี่ไง ก็คือ อ๋อ นี่เนี่ยเป็นกรงของมันจริงๆ ไดเมนโทรดอน ไหนดูสิ ไดเมนโทรดอน หน้าตาเป็นยังไง อ๋อ เหมือนกิ้งก่า ก็เหมือน ก็เหมือนเป็นไดโนเสาร์นี่ <laughs> หา หา คู่ให้มันไป แปดพันเจ็ด ดูสิ เรียบร้อย สองตัว สอง เอ้ย สองตัวถูกแล้ว สองคนอะไรล่ะ ตัวนี้คืออยู่ตัวเดียวจริงก็แบบเต็มกรงอยู่แล้วนะ ถ้ามันอยู่อีกตัวนึงก็คือ ใหญ่แค่ไหน ดูทุกคน ดูกล่องมัน โอ้โห ปั๊ม อันนี้ก็หาคู่ให้มันสักหน่อยแล้วกัน สองพันหกมา ไอแดง ไอแดงลูกพ่อ อ่า แดงสองตัว โอเค เก้าอี้นั่ง เรียบร้อย มันมีอะไรให้เราซื้ออีก นี่อะไรเอ่ย อ๋อ นี่ไงที่บอกว่าซื้ออะไรได้ โอเค ต้นไม้มา ข้างในเหรอ หรือว่าด้านหลัง อ๋อ ด้านหลัง ห้องน้ำ ต้นไม้ ห้องห้องผู้หญิง ห้องผู้ชาย เข้าไปได้ปะ เข้าไม่ได้ ต้นไม้ เก้าอี้นั่งรอมา แบบเราเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ย บางทีเราก็ต้องนั่งรอ เก้าอี้อีกอันนึง โอเค อยู่ฝั่งนู้นเลย ไปดูกัน เก็บขยะก่อน โอเค มาถึงแล้ว นี่คือ T-Rex เป็น เขาเรียกว่าอะไร รูปปั้น T-Rex โอเค ฝั่งนู้น นี่คือ สเตโกซอรัส เป็นยังไงเนี่ย สเตโกซอรัส ซื้อหญ้าครับผม ต้นไม้ ใบหญ้า เห็ด ต้นไม้ ค้อน ไม่เล่นดีกว่า <laughs> โอเค กระดานมา กระดูก หินนะ ภูเขา นี่คือภูเขาอะ โอ้ ฮิว ฮิวก็คือเนินเขา ถ้าเป็นแบบจำลองใช่ปะ แล้วเราไดโนเสาร์อยู่ไหน อ๋อ นี่ไง สเตโกซอรัส ไหนดูซิ มาแล้ว สเตโกซอรัส ไหนดูหน้าตา โอ้ เป็นไอ้เขียวนั่นเอง ไอ้เขียวอยู่กับไอ้แดงนะ ซื้อมาอีกตัวหนึ่ง หมื่นสาม ยังไม่มีตังค์ ซื้ออย่างอื่นก่อนดีกว่า ต้นปาล์ม เก้าอี้ แล้วก็เก้าอี้อีกอันหนึ่ง อะไรเนี่ย ฝั่งนู้น ต้นไม้อะ มาต้นไม้พันสาม ก็ฝั่งนู้นเลย เดี๋ยวผมรอหมื่นสามมาซื้อนี้ก่อน แป๊บหนึ่ง โอเค ตอนนี้เรามีตังค์หมื่นหกแล้ว ไหนซื้อซื้อคู่หูให้มันสักหน่อย ไอ้เขียวมันเป็นนักซิ่งมาหมื่นสาม Hello Hello อ่าไอเขียวสองสองตัว ไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่า Buy water ซื้อน้ำ อ๋อ ไซล็อก เป็นหิน โอเค คลิกที ต้นไม้เหรอ ไอศครีม store เก็บไว้ก่อนหมื่นสามยังไม่มี ต้นปาล์มมา ต้นไม้ Seed maker อ๋อ ป๊อปคอร์นหมื่นสาม มีเท่าไหร่ มีห้าพัน โอเค คลิปนี้พอแค่นี้ก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ